เราก็ไปดูการ Repair Rebuild Renovate อาคารนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะทั้งหมดนี้ก็เป็นการ ปรับปรุงอาคารในซอยพหลโยธิน 48 นะครับ ในการ ดำเนินการครั้งนี้ก็จะเป็นการตอกเสาเข็มไมโครไพล์รอบนะครับ ตอกลงไปประมาณสัก 17 เมตรนะครับ เป็นความประสงค์เจ้าของนะครับที่ต้องการให้พื้นแต่เดิมเนี่ยพื้นเนี่ยทรุดตัวผนังเนี่ยเป็นโฟมนะครับและพื้นตัวพื้นก็เป็นการเทคอนกรีตแล้วก็มีโฟมอยู่ข้างล่างนะครับ 0816828135 โดยทีมงานโฮมแคร์เราแล้วก็เอาโฟม 3 นิ้วเนี่ยไปวางนะครับ แล้วก็ดำเนินการในการปรับปรุงอาคาร ถือว่ารอบๆบ้านเลยนะครับ แต่เดิมเนี่ยอาจจะหมู่บ้านนี้หลายปีแล้วนะครับ ฉะนั้นการปรับปรุงอาคารซ่อมแซมเราก็ใช้เทคนิคหลายเทคนิคนะครับ Repair Rebuild Renovate นะฮะ ซ่อมในส่วนเดิมๆไปด้วย แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ใหม่ที่รอบๆข้าง ถ้าเป็นวัสดุอย่างอื่นอาจจะทำนานแล้วก็ทำมีน้ำหนักเยอะนะครับ จริงอยู่ถึงแม้จะมีการตอกเสาเข็ม แต่ลูกค้าต้องการความเย็นรอบๆนะรอบๆเลยนะครับ เพราะว่าได้ศึกษาเรื่องโฟมมาแล้วนะมีความเข้าใจในเรื่อง EPS โฟมมาเป็นอย่างดีก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากใช้โฟมหลังคา metal sheet ปะไปข้างใต้ก็เป็นโฟมนะครับ หลังจากนั้นก็ดำเนินการ ในกระบวนการของ metal sheet แล้วเราจะเห็นผนังเนี้ยโฟม 3 นิ้ว ติดตะข่ายรองไลท์ แล้วก็พ่นน้ำยาประสานโฟมเข้าไป แล้วด้านบนของหลังคา metal sheet นะมีน็อตประกบนะครับ เป็น พิเศษเลยทางทีมงานสุดใจเนี่ยนะครับเมย์ปาสกุลที่จัดรายการคลับเฮาส์กับผมเนี่ยครับไปดำเนินการจัดหามาทำให้ วิธีนี้เป็นวิธีเขาเรียกว่าวิธีคล้ายๆ clip lock หรือ bolt rate นะครับ แต่ว่าเป็น วิธีนี้คือสกรูนะครับ เนื่องจากการมุง หลังคาเมทัลชีตมี 2 ระบบคือแบบสกรูก็อย่างที่เห็น ทีนี้สกรูก็จะมีข้อ คือมีการเจาะหลังคา ทางทีมงานก็ใส่หัวครอบตัวที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นการเพิ่มพิเศษนะครับ 0816828135 นะครับ ท่านจะได้เห็นการ Repair Rebuild Renovate อันนี้ที่พหลโยธิน 48 กรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกหลังหนึ่งนี่เศษโฟมทั้งหมดที่เหลือนะครับ จากการตัดตรงนู้นตรงนี้ก็มาใช้งานในการถมแทนทรายนะครับ คือทราย 1 คิวเนี่ยหนัก 1,700 โล แต่โฟม 1 คิวหนักเพียง 20 โล พอมีช่องว่างอย่างเงี้ยคิวหนึ่งก็ไม่ถึง 20 โล แล้วก็วางเหล็กแล้วก็เทคอนกรีตเข้าไปนะครับ ก็จะได้พื้นที่ที่ ไม่มีการไหลของทรายออกไป คือโฟมนี่ยังไงก็ไม่ไหลตัวมีการเกาะเกี่ยวกันอย่างดีนะครับ เราเคยทุบพื้นเนี่ยนะครับสกัดตัดเจาะไปโฟมนั้นอยู่เป็นพันปีอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้ามีเศษโฟมอยู่ข้างใต้ ไม่มีการไหลของ โฟมอย่างแน่นอนไม่เหมือนทรายนะครับ ด้านบนบางส่วนก็มีการใส่สกายไลท์ฝ้าเพดานข้างในก็เป็นยิปซัมนะครับลดความร้อนได้อย่างดี เจ้าของมีความเข้าใจในเรื่องของ EPS Foam Expandable Polystyrene นะครับ ก็ติดต่อทีมงานเรามา 081-682-8135 พอเราดำเนินการสำรวจออกแบบเสร็จเรียบร้อยก็ดำเนินการ อันนี้ก็จะเสร็จอยู่แล้วนะครับ หลังที่ 1 ก็พอดีหลังที่ 2 ซึ่งถัดไปอีกซอยเดียวนะรู้สึกจะอยู่ใกล้เคียงกัน ได้เห็นป้ายเรานะฮะก็เลยติดต่อเข้ามา บอกว่าอยาก ดำเนินการตามนี้คล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับคล้ายต่อเติมคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เพื่อต้องการความเย็นนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ การตอกเสาเข็มไมโครพายบางที่เราใช้ตอกเสาเข็มโฟมด้วยซ้ำไปนะเราไม่ได้การตอกวางเสาเข็มโฟม แต่เผอิญลูกค้ารายนี้ต้องการตอก เราก็จะตอกถึงชั้นดินดาน บริเวณนี้เราตอกได้ประมาณ 17 เมตรนิดๆครับ 0816828135 นะครับ เรามีทีมงานที่ชำนาญการเชี่ยวชาญ ติดต่อประสานงานกับเราได้นะครับ 0816828135 นะครับ Repair Rebuild Renovate นะครับ ในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารโดยใช้เทคนิคงานโฟม ผสมผสานกับเทคนิคงานอื่นๆ แบบเบ็ดเสร็จเลยนะครับ ฉะนั้นติดต่อเราได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถดำเนินการ แบบมืออาชีพนะครับ